ในเกมอัลปาก้าไม่ใช่อัลปาก้าทุกตัวจะอยู่เงียบๆน่ารักน่ารักเสมอหรอกนะ เพราะบางตัวมาแบบเสียงดังลั่นฟาร์ม และอาจทำฟาร์มใครบางคนพังลงได้ในพริบตา ขอเชิญพบกับอัลปาก้าบ้าส่งเสียง อัลปาก้าบ้าส่งเสียง ความสามารถของการ์ดใบนี้คือ เพื่อนๆสามารถใส่อัลปาก้าตัวนี้ลงในฟาร์มของตัวเอง หรือจะโยนไปให้ฟาร์มของผู้เล่นคนอื่นก็ได้ แต่จะต้องวางตามกฎการวางปกตินะ และเมื่อจบเกมอัลปาก้าทุกตัวที่อยู่หลังรั้วเดียวกับเขาจะมีมูลค่าเป็น0ทันที เสียงดังไม่พอยังพาคะแนนเพื่อนหายวับไปกับตา อย่าประเมินเสียงอัลปาก้าตัวนี้ต่ำไป เพราะบางทีเขาอาจทำให้คะแนนของฟาร์มทั้งรั้วหายไปหมดในตอนจบ แล้วอัลปาก้าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไร จะสร้างความวุ่นวายหรือจะช่วยพลิกเกมได้แค่ไหน กดติดตามกันไว้ แล้วเจอกัน